ตลาดเยาวราชหรือตลาดเก่า หรือเหล่าตั๊กลักในภาษาแต้จิ๋ว อยู่ในซอยเยาวราช สิบเอ็ด บนที่ดินของพระศรีทรงยศ หรือเจ๊สัวเนียม คหบดีชาวจีนในประเทศไทย ที่เป็นสวนผักมาก่อน เมื่อมีการสร้างตลาดจึงนำพืชผักที่ปลูกโดยรอบมาขาย ต่อมาเปลี่ยนมาขายสินค้าจากประเทศจีน และอาหารทะเลที่รับมาจากท่าเรือราชวงศ์และย่านทรงวาด ปัจจุบันตลาดเยาวราชมีความซบเซา เหลือเพียงร้านจำหน่ายอาหารแห้ง และอาหารสดพร้อมรับประทาน แต่จะคึกคักก็ในช่วงเทศกาลตรุษจีนและกินเจ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่ซอยเยาวราช หก มีศาลเจ้าเก่าแก่ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวตลาดเก่า และประชาชนทั่วไป คือศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะ กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย